สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ EP นี้พิกุลมี 10 บนมาฝากเพื่อนๆทั้งหมด 4 สูตรนะคะ เป็นสูตรใหม่ 3 สูตรและก็สูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วอีก 1 สูตรนะคะ รวมเป็น 4 สูตร คนที่ไม่ชอบนะคะ ผ่านได้เลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนคนที่ชอบก็รับชมกันต่อนะคะ เรามาดูนะคะ 10 บน งวดแรกนะคะพี่กุลเอามาให้ดู 10 งวดแรกนะคะเพื่อนๆ8บวก2เป็น0นะคะ0กับ0ได้0 2 3 4 6นะคะ ออก4 6หลัก10เข้า4นะคะเพื่อนๆ งวดต่อมานะคะ8กับ6เป็น4นะคะ4กับ8ได้2นะคะ2 4 5 6 8ออก2 4นะคะหลัก10บนได้2นะคะ งวดต่อมานะคะ4บวกกัน3ครั้งได้2นะคะ2 4 5 6 8ออก5 2นะคะเข้า2งวดต่อมานะคะ2กับ0ได้2 4 5 6 8ออก6 5นะคะเพื่อนๆหลัก10เข้า6งวดต่อมานะคะ7กับ2นะคะ9 1 2 3 5ออก5 6นะคะหลัก10เข้า5งวดต่อมานะคะ6บวก6ได้2นะคะ2 4 5 6 8ออก4 6นะคะเพื่อนๆหลัก10เข้า4ทีนี้เรามาดูงวดต่อมากันนะคะ8กับ6เป็น4นะคะ4กับ0ได้4 6 7 8 0ออก7 8นะคะหลัก10เข้า7เรามาคำนวณกันใน3งวดสุดท้ายของสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆเป็นสูตรง่ายๆนะคะ เรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะใช้หลัก10บนนะคะ2ครั้ง7บวก7เป็น4บวกด้วยหลัก บวกด้วยหลักหน่วยบนนะคะ8แล้วก็บวกด้วย10ล่างนะคะ2ครั้ง7บวก7เป็น4นะคะ8กับ4นะคะเป็น2 2กับ4เป็น6นะคะสูตรนี้นะคะสูตรนี้ บวก2นะคะบวก1บวก1แล้วก็บวก2นะคะ6บวก2เป็น8นะคะ8บวก1เป็น9บวก1เป็น0แล้วก็บวก2เป็น2นะคะ6 8 9 0 2ออก9 6นะคะหลัก10เข้า9 งวดต่อมานะคะ หลักสิบบน2ครั้งนะคะ9บวก9เป็น8บวกหน่วยบนนะคะ6แล้วก็บวก10ล่างนะคะ2ครั้ง6บวก6เป็น2 8บวก6เป็น4 4กับ2เป็น6นะคะได้6 8 9 0 2เลขเดิมนะคะ ออก98นะคะ หลัก10เข้า9ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ งวดนี้งวดวันที่16นะคะเรามาลุ้นให้มันเดินต่อนะคะเพื่อนๆ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะพี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะหลัก10บนนะคะ9บวก9เป็น8หลักหน่วยบน8นะคะแล้วก็บวก10ล่าง2ครั้ง8บวก8เป็น6 8กับ8เป็น6อันนี้ก็6นะคะ6บวก6เป็น2นะคะเพื่อนๆ2 2บวก2เป็น4บวก1เป็น5บวก1เป็น6บวก2เป็น8ได้2 4 5 6 8นะคะเป็นสูตรที่1นะคะ เรามาใส่ในใบที่เป็นตัวชนกันนะคะเพื่อนๆ เรามาดูกันนะคะ สูตรที่1นะคะสูตรที่1สูตรที่1 6 8 9 0 2 6 8 9 0 2แล้วก็2 4 5 6 8นะคะ เอาละทีนี้เรามาต่อสูตรที่2กันนะคะ สูตรที่2ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะเพื่อนๆ เป็นสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆเป็นสูตรใหม่ เข้ามาแล้วมากกว่า10งวดนะคะ เป็นสูตรใหม่เดินยาวนะคะเพื่อนๆเรามาดูกันนะคะ เรามาดูสถิติ10งวดที่พี่กุลเตรียมมาให้ดูนะคะ5กับ8เป็น3นะคะ0 3กับ0ได้3 4 5 6นะคะ ออก4 6หลัก10เข้า4นะคะ งวดต่อมานะคะ5กับ4ได้9 0 1 2นะคะออก2 4หลัก10เข้า2งวดต่อมานะคะ0กับ2นะคะได้2 3 4 5ออก5 2นะคะหลัก10เข้า5งวดต่อมานะคะ4กับ9ได้3 4 5 6ออก6 5หลัก10เข้าที่6นะคะ เรามาดูงวดต่อมานะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะ9กับ3นะคะได้2 3 4 5ออก5 6นะคะหลัก10เข้า5งวดต่อมานะคะ5กับ8ได้3 4 5 6ออก4 6นะคะหลัก10เข้า4งวดต่อมานะคะ8กับ7นะคะได้5 6 7 8ออก7 8นะคะหลัก10เข้า7 วันนี้เรามาดูงวดต่อมากันนะคะ เราจะมาดูกัน3สูตรสุดท้ายนะคะสำหรับสูตรที่2นะคะ ซึ่งเป็นสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆเรามาดูสูตรนะคะ สูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้หลักแสนนะคะ3ครั้ง แต่บวกกัน3ครั้งได้4นะคะเพื่อนๆบวกด้วยหลัก10บนนะคะ2ครั้ง7บวก7ก็ได้4บวกด้วยหลัก10กับหลักหน่วยล่างนะคะ7กับ7ก็ได้4แล้วก็บวก4คงที่นะคะ8กับ8นะคะได้6นะคะเพื่อนๆ6บวกทีละ1นะคะสูตรนี้นะคะบวก1บวก1แล้วก็บวก1นะคะ บวกทีละ1นะคะเพื่อนๆ6 7 8 9ออก9 6นะคะหลัก10เข้า9งวดต่อมานะคะหลักแสนนะคะ3ครั้ง0บวกกัน3ครั้งได้0นะคะ10บนนะคะ9บวก9เป็น8 10กับหน่วยล่างนะคะ6กับ1เป็น7แล้วก็บวก4คงที่นะคะตัวคงที่อยู่นี่นะคะ8นะคะบวกกับ1เป็น9 9บวกไปทีละ1นะคะ9 0 1แล้วก็2นะคะออก9 8หลัก10เข้า9นะคะ เรามาดูงวดนี้นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆเรามาดูนะคะให้เรามาลุ้นให้มันเดินต่อนะคะเพื่อนๆเรามาดูนะคะหลักแสน3ครั้งนะคะ3บวกกัน3ครั้งได้9หลัก10นะคะ2ครั้ง9บวก9เป็น8หลัก10กับหน่วยล่างนะคะ8กับ7เป็น5บวกด้วย4คงที่9กับ8เป็น7 4กับ5เป็น9 7กับ9เป็น6นะคะเพื่อนๆ6บวกไปทีละ1นะคะได้6 7 8แล้วก็9นะคะ10บนสูตรที่2ของเรานะคะได้6 7 8 9เรามาใส่กันนะคะ เรามาใส่ในกระดานกันนะคะเพื่อนๆสูตรที่2นะคะ6 7 8 9 9 0 1 2แล้วก็6 7 8 9นะคะ เรามาต่อสูตรที่3กันนะคะเพื่อนๆสูตรที่3นะคะ สูตรที่3ก็เป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรที่3ก็เป็นสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆสูตรใหม่ สูตรที่3นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะมากเข้ามามากกว่า10งวดนะคะ เป็นสูตรระยะยาวทั้ง3สูตรเลยนะคะเพื่อนๆเรามาดูต่อนะคะมาดูสถิติ10งวดนะคะเพื่อนๆงวดแรกนะคะคำนวณได้401นะคะสูตรนี้มันยาวนะคะ คำนวณได้401นะคะออก46เข้า4นะคะหลัก10งวดต่อมานะคะคำนวณได้512นะคะออก24หลัก10เข้า2งวดต่อมานะคะคำนวณได้845นะคะออก52หลัก10เข้า5งวดต่อมานะคะเพื่อนๆออก65นะคะ คำนวณได้067เข้า6งวดต่อมานะคะคำนวณได้956นะคะออก56หลัก10เข้า5งวดต่อมานะคะคำนวณได้845นะคะออก46เข้า4หลัก10นะคะ งวดต่อมานะคะ คำนวณได้734นะคะออก78หลัก10เข้า7ทีนี้เราจะมาคำนวณกันใน3งวดสุดท้ายนะคะของสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆสูตรยาวนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าเดินดีแล้วก็น้อยตัวนะคะเพื่อนๆเรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะใช้หลักแสนนะคะ2ครั้ง8บวก8เป็น6บวกด้วยหลักพันนะคะหลักพัน2ครั้งนะคะ6บวก6เป็น2บวกด้วยหลัก ร้อยกับหลัก10นะคะหลักร้อยกับหลัก10 9กับ7เป็น6บวกด้วยหลัก10ล่าง2ครั้งนะคะ7บวก7เป็น4 4กับ7เป็น1นะคะ ใช้หลัก10 2ครั้งหลักหน่วย1ครั้งนะคะของล่างนะคะ แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยนะคะหลักร้อยของหน้าครั้งที่1นะคะ8แล้วก็บวกด้วยหลัก10กับหลักหน่วยนะคะท้ายครั้งที่2นะคะ เป็น5แล้วก็บวก1คงที่นะคะ6กับ2เป็น8 6กับ1เป็น7 8กับ5เป็น3แล้วก็1นะคะ8กับ7เป็น5 5บวก3เป็น8บวก1เป็น9นะคะเพื่อนๆตัวแรกได้9นะคะ สูตรนี้นะคะสูตรนี้จะบวก6แล้วก็บวก1นะคะ9บวก6นะคะ9บวก6ก็จะได้5นะคะ5แล้วก็บวก1เป็น6ได้956นะคะเพื่อนๆออก96นะคะหลัก10ของเราเข้า9มาดูงวดต่อมากันนะคะ หลักแสนนะคะ2ครั้งนะคะ0บวก0ได้0บวกด้วยหลักพันนะคะหลักพัน2ครั้ง9บวก9เป็น8บวกหลักร้อยกับหลัก10นะคะ9กับ6เป็น5หลัก10บนหลัก10ล่าง2ครั้งหน่วย1ครั้งนะคะได้3 บวกด้วยหลักร้อยนะคะหน้าครั้งที่1นะคะ9บวกหลัก10กับหลักหน่วยท้ายครั้งที่2นะคะ7กับ6เป็น3แล้วก็บวก1คงที่นะคะเพื่อนๆเรามาคำนวณกันนะคะ8กับ0นะคะเป็น8 5กับ3ก็ได้8นะคะ9กับ3เป็น2แล้วก็1 8กับ8เป็น6 6บวก2เป็น8บวก1เป็น9ได้9อย่างเดิมนะคะตัวเดิมนะคะบวก6นะคะเป็น5แล้วก็บวก1เป็น6ได้9 5 6นะคะออก98นะคะหลัก10เข้า9เรามาต่อในงวดนี้กันนะคะเพื่อนๆเรามา ลุ้นให้มันเดินต่อนะคะเพราะพี่กุลเองก็ไม่รู้ว่ามันจะเดินต่อไหมนะคะเราก็มาลุ้นกันนะคะเพื่อนๆเรามาคำนวณกันในงวดนี้นะคะหลักแสนนะคะ2ครั้ง3บวก3เป็น6นะคะ บวกด้วยหลักพันนะคะ5บวก5เป็น0หลัก10กับหลักหน่วยนะคะ8กับ9เป็น7หลัก10ล่าง2ครั้งนะคะ8กับ8เป็น6หน่วย7นะคะ6กับ7เป็น3บวกด้วยหลักร้อยนะคะหน้าครั้งที่1นะคะ4บวก10กับหน่วยนะคะท้ายครั้งที่2นะคะ9แล้วก็บวก1คงที่นะคะ6กับ0เป็น6 7กับ3เป็น0 4กับ9เป็น3แล้วก็1นะคะ6บวก0เป็น6บวก3เป็น9บวก1ได้0นะคะตัวแรกนะคะเพื่อนๆบวกไป6ได้6นะคะแล้วก็1บวก1ได้7สูตรที่3ของเราได้0 6 7นะคะเพื่อนๆเรามาใส่ในสูตรกันนะคะ เรามาดูสูตรที่3นะคะ สูตรที่3ก็จะมี956 956แล้วก็067นะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรสุดท้ายนะคะเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะคะ สูตรที่3เป็นสูตรเก่านะคะเพื่อนๆเป็นสูตรเก่า เข้ามาจากงวดที่แล้วนะคะ สูตรเก่างวดก่อนนะคะ แล้วก็เข้ามามากกว่า10งวด เรามาดูสถิติ10งวดนะคะ5บวก0นะคะเป็น5 9กับ8เป็น7 5กับ7เป็น2นะคะ บวกไปทีละ2นะคะ2 4 6 8 0นะคะ4 6ออก4 6นะคะเข้า4งวดต่อมานะคะ9กับ8เป็น7 8กับ8เป็น6 7 9 กับ 9 เป็น 8 นะคะ 8 กับ 6 เป็น 4 6 8 0 2 นะคะ ออก 2 4 หลัก 10 เข้า 2 นะคะ งวดต่อมานะคะ 4 กับ 7 นะคะ เป็น 1 3 5 7 9 นะคะ ออก 5 2 เข้า 5 นะคะ งวดต่อมานะคะ 3 กับ 1 เป็น 4 4 6 8 0 2 นะคะ ออก 6 5 นะคะ เข้า 6 หลัก 10 งวดต่อมานะคะเพื่อนๆ 5 กับ 2 นะคะ เป็น 7 9 1 3 5 ออก 5 6 นะคะ เข้า 5 หลัก 10 งวดต่อมานะคะ 8 กับ 8 นะคะ 6 8 0 2 4 ออก 4 6 นะคะ เข้า 4 หลัก 10 งวดต่อมานะคะ 5 กับ 8 นะคะ เป็น 3 5 7 9 1 นะคะ ออก 7 8 เข้า 7 นะคะ เรามาดูงวด 3 งวดสุดท้าย อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะเพื่อนๆ ที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะคะ สูตรก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ เรามาดูสูตรกันนะคะ ใช้หลักแสนนะคะ 8 8 บวกด้วยหลักหน่วยหลัก 10 ล่างนะคะ 10 ล่าง 5 ใน 10 ล่าง 7 นะคะ บวกด้วยหลัก 10 นะคะ ท้ายครั้งที่ 2 นะคะ 10 3 ครั้งก็ได้ 0 นะคะ แล้วก็บวก 8 คงที่ 7 กับ 5 7 กับ 8 เป็น 5 นะคะ 0 กับ 8 เป็น 8 5 กับ 8 เป็น 3 นะคะ บวกไปทีละ 2 นะคะ 3 5 7 9 1 ออก 9 6 นะคะ หลัก 10 เข้า 9 งวดต่อมานะคะ หลักแสนนะคะ 0 10 ล่างนะคะ 6 บวกหลัก 10 นะคะ ท้ายครั้งที่ 2 นะคะ 7 บวกกัน 3 ครั้งได้ 1 แล้วก็บวก 8 คงที่นะคะ 0 กับ 6 เป็น 6 1 กับ 8 เป็น 9 6 กับ 9 ได้ 5 นะคะ 5 7 9 1 3 ออก 9 8 นะคะ หลัก 10 เข้า 9 ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ เรามาลุ้นให้มันเดินต่อนะคะ พี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะ หลักแสนนะคะ 3 บวกหลัก 10 ล่าง 8 บวกเลยหลัก 10 ท้ายครั้งที่ 2 นะคะ 9 บวกกัน 3 ครั้งได้ 7 แล้วก็บวก 8 คงที่นะคะ 3 กับ 8 เป็น 1 7 กับ 8 เป็น 5 ได้ 6 นะคะเพื่อนๆ บวกไปทีละ 2 นะคะ 6 8 0 2 4 นี่เป็นสูตรที่ 4 นะคะเพื่อนๆ เป็นสูตรที่ 4 นะคะ เรามาใส่ในสูตรกันนะคะ สูตรที่ 4 แล้วนะคะ สูตรที่ 4 3 5 7 9 1 นะคะ 3 5 7 9 1 แล้วก็ 6 8 0 2 4 เราได้ครบ 4 สูตรแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะเพื่อนๆ เรามาดูตัวชนกันนะคะ เรามาดูสูตรแรกกันนะคะเพื่อนๆงวดแรกกันนะคะ สิบบนนะคะเข้า 7นะคะเข้า78กับ98นะคะ96นะคะ96กับ96กับ98นะคะเพื่อนๆ96กับ98ฉะนั้นหลัก10ล่างงวดแรกต้องเป็น9นะคะ9ทั้ง4สูตรนะคะ9 4สูตรนะคะมาดูตัวอื่นที่มี4สูตรนะคะ6มี3สูตรนะคะ8ก็จะมี1 2 8มี2สูตร มีแค่9ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆที่ชน4สูตรนะคะออก96นะคะ แล้วมาดูสูตรของงวดที่ผ่านมานะคะที่ออก98นะคะ หลัก10เข้า9นะคะ9 1 9 2 9 3แล้วก็94ชนกันที่9นะคะ แล้วมาดูตัวอื่นนะคะมีไหม6มี2สูตร8มี สูตรเดียว0มี2สูตร2มี2สูตรชน9ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆออก96เอาล่ะทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะหลัก10ของเราชนตัวไหนนะคะ สูตรที่1 2มีแค่2สูตร4มีแค่2สูตร5มีตัวเดียวนะคะ6 6มี1 2 3 4 6มี4สูตรนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นตัวเด่นนะคะเดี๋ยวพี่กุลจะลองไว้ด้วยนะคะสำหรับที่ชน3สูตรนะคะ ชน3สูตรมาดูว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ4มี2สูตรนะคะ2ก็มี2สูตร8มี3สูตรนะคะ8มี1 2 3ลอง8นะคะเพื่อนๆแล้วก็0มีแค่2สูตรนะคะ แล้วก็มี2 2สูตรมี4 2สูตรนะคะฉะนั้นพี่กุลจะให้เด่นที่6กับ8นะคะ6เด่น6รอง8นะคะ พี่กุลดูแล้ว10บนของเราน่าจะเป็นเลขคู่นะคะเพื่อนๆก็ลองไปดูเอามานะคะพี่กุลว่าไปตามสูตรนะคะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะคะไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ